เป็นหัวข้อที่น่ารักมากคุณทำให้เขาคิดถึงใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมรับฟังแล้วก็ดูได้ท้งคนที่เกิดทั้ง7วันละ12ราศีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทยทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะที่มีใจรักกัดดดนดวงดูแรนดอมดูพริตาที่นึกได้นะคะเป็นหัวข้อที่นึกได้แล้วเชื่อว่ามีใครบางคนที่คิดถึงคุณ มาดูกันว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะรับพลังงานดีๆนะคะรับพลังงานบวกยิ้มก่อนนะการที่เราคิดบวกคิดดีแล้วก็มาดูเรนดอมหรือจะดูอะไรก็ตามเนี่ยมันเป็น e NERGY ของเราอยู่แล้วส่งต่อรับผ่านจากไพ่จากจัจกรวาลไปสู่คุณเนาะพลังงานนี้เป็นของคุณค่ะคุณทำให้เขาคิดถึงนะคะเป็นหัวข้อสั้นมากแต่เชื่อว่า จะต้องมีคนหยุดฟังอยู่หลายคนแหละน่ารักจังนะน่ารักจังสวยจังหล่อจังคิงทำงานเก่งจังนะคะมีควชั่นมากในใจเขาเยอะนะคะ king of b a x ก็คือการที่คนคนเนี้ย โฟก,กัสไปที่คุณแหละไม้นี่อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะที่เขาฟ้องมองหรือเขาจอบจ้องอยู่ลักษณะเขานิ่งเนาะมาดก,กววนิดนึงนิ่ง,ง,ง,งอ่าเขานิ่งนะเขานิ่งเฉยมากนะเขาไม่หวั่นเขาไม่กลัวเกงอะไรเขาไม่หวั่นเขาไม่สลดสะท้านอะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่เขาคิดตรงเนี้ยมันเป็น ปัญหาหรืออุปสรรคกับเขาอะไรมากมายเพราะเขารู้สึกว่าตัวเขาเองก็มีอะไรที่ดีแล้วก็พร้อมยอมรับพลังงานดีๆจากคนรอบข้างจากบุคคลภายนอกจากใครก็ตามนับปัจจุบันนี้ตัวเขาเองนะอ่าเป็นคนมองการไกลมีสติปัญญาที่ดีค่ะมีความฉลาดและลกักแหลมมีบุธิภาวะ มีความเป็นผู้นํานั่งอยู่บนหลังมือก็กำไว้อีกมือหนึ่งก็ถือไม้เท้าซึ่งข้างหน้าเขาเนี่ยเป็นงานมากๆแล้วก็ทํางานเยอะสวัสดีจ้านะคะทํางานเยอะนะทำงานเยอะ,อะ,ยอะคิดคิดเยอะคิดมีการวางแผนอย่างละเอียดรอบคอแล้วก็ เป็นคนที่เป็นที่ปรึกษานักปรึกษาให้กับคนอื่นดูแลใจให้กับคนอื่นทําให้คนอื่นมีรอยยิ้มได้นะคะทาให้คนอื่นมีรอยยิ้มได้แล้วก็ทําให้คนที่อยากอยู่ใกล้ๆเขาเนี่ยรู้สึกมีความสุขเป็นพลังงานภาพรวมของพลังงานความสุข เป็นพลังงานภาพรวมของคนจิตใจดีธาตุไฟค่ะก็มักจะใจร้อนอยู่เสมอแล้วก็คือเขาเป็นคนใจร้อนเพราะเขาเป็นคนคิดเยอะคิดแก้ปัญหาเยอะฉะนั้นแน่นอนความใจร้อนของเขามันไม่ได้ทําให้ใครเดือดร้อนหรอกแต่ว่าบางทีการใจร้อนของเขามันทําให้เขาค่อนข้างที่จะหงดหิเองแอบสอแอบมองแอบดู แอบชื่นชมอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณนะคะมือกำไว้อีกมือหนึ่งก็ถือแต่จใจมุ่งหน้าไปข้างหน้าละคนคนนี้มุ่งหน้าไปข้างหน้าละ,นนาาาละโฟกัสไปข้างหน้าโฟกัสไปยังจุดที่มันข้างหน้าแล้วก็มีเป้าหมายในการดําเนินชีวิตค่อนข้างที่จะเยอะคนคนนี้นะชัดเจนกับตัวเองชัดเจนกับชีวิตมีสิ่งที่ หลายหายสิ่งคือตัวเขาก็จะเป็นคนนิ่งนะหน่อยนะแต่จะกวนๆมีมากกวนๆหน่อยนิ่งๆหน่อยขอบคุณค่ะมีมากกวนๆนิ่งๆหน่อยเยยาวยวนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่เขารู้นะเขาเป็นคนที่มีสิกเซนแรงแล้วก็มีจิตสัมผัสที่รู้ว่าตัวเขาอะชอบหรือไม่ชอบอะไรและใครเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์หรือหรือต้องการอะไรจากเขาเขารู้ค่ะ เขารู้ว่าใครเข้ามาเพื่อที่หวังผลประโยชน์หรือต้องการเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบรู้อะรู้ถึงปัญหาหรือรู้ว่าผู้เรียนจะเกิดอะไรขึ้นเป็นคนที่มีสติและนั่งสมาธิเยอะจะมองเห็นเหตุการณ์บางเหตุการณ์เขาเรียกว่าสิกเซนใช่ไหมภาพใบหนึ่งขยายความรู้สึกของเขาได้เยอะมากนะแล้วก็เขาทํางานเยอะแต่เขาไม่ค่อยเลือกที่จะพูดหรืออธิบายให้ใครได้ฟัง นะคะเรืองที่จะพูดและก็ไม่ได้อธิบายให้ใครได้ฟังการดูดวงต้องมีใจที่ตั้งสติหรือการดูแรนดอมต้องนิ่งด้วยค่ะอย่าใจกลนะ้อยเกลยนะอธิษฐานจิตดีๆนะนะคะมีความเป็นโมเมนต์มีความเป็นกันเองมีสิ่งบางสิ่งที่มันเกิดขึ้น มีระบบระเบียบวิธีการความคิดเขาเป็นคนคิดเหมือนเขาเป็นคนคิดที่เหมือนจะเป็นคนคิดวนๆอยู่กับที่ก็ได้หรือเป็นคนคิดที่มุ่งหน้าไปข้างหน้าน,นะคะแต่บางมุมหรือบางสิ่งที่เขาคิดก็เป็นมุมที่มันสะท้อนถึงความรู้สึกหรือสิ่งที่มันเป็นเขาเป็นคนใจดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักคนอื่นด้วย เมตตาคนอื่นฉะนั้นแน่นอนเขาถึงถ้าเขาช่วงนี้เขาจะยุ่งนาะงเขาไม่ค่อยได้สดหมนตนเท่าไหรถ้าเขาสดหมนตนเขาจะรู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงเขาสามารถเป็นมาดูได้หรือเป็นนักโหราศาสตร์ได้คนคนนี้นะโอเคนะแล้วเขารู้สึกเหนื่อยค่ะช่วงนี้นะเขารู้สึกเหนื่อยและท้อใจเขารู้สึกเหนื่อยและท้อใจรู้สึกเครียด มีเรื่องกังวลให้ต้องเครียดใช้อารมณ์เยอะใช้คิดใช้สมองเยอะคิดเยอะเกินไปคิดจนหน่อยเหมือนมีเรื่องบางเรื่องที่มันทออยู่ในใจหรือบางมุมที่มันท้ออยู่ในใจสิ่งบางสิ่งที่มันท้ออยู่ในใจมันก็คือสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบเหมือนตัวเขาก็ลอยคอยคนเนาะที่จะเข้ามาเป็นเหมือนยัง เป้าหมายในชีวิตหรือเป็นคนที่คือเขารักสงบนะแล้วก็รักสันโดษแล้วก็เข้าใจคนเยอะมากฉะนั้นแน่นอนการที่เขาเข้าใจคนหรือมีคนเข้ามาเขาจะรับรู้เรื่องราวของคนอื่นเยอะบางครั้งน่ะเขาน่ะรับรู้คนอื่นเยอะนะแต่เขาแก้ไขปัญหาที่มันเป็นเซสเซียลในใจไม่ได้นะคะโดยเฉพาะเรื่องความรักของคุณกับเขาอยู่เดินใจแต่ใจคิดถึงทํางานเยอะมากคุณก็เป็นห่วงเขาเนาะ ในสไตล์ที่เป็นเขาคุณก็เป็นห่วงเขาคุณก็ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบอยากที่จะบอกเขาว่าให้เขาได้พักบ้างอะไรแต่ตัวเขาเองก็ก็ทำเพื่อคนอื่นเพื่อสังคมนะคะชอบเข้าวัดชอบทาบุญชอบปฏิบัติชอบถือศีลภาวนาแล้วก็มีจิตวิญญาณทางด้านความรู้สึกซิกสซนแรง จะสัมผัส่คะค่ะนะคะเขาคนนี้ยมันเหมือนมีความรูสึกว่าเขาเขาคิดถึงมากเนาะแล้วเขาก็นั่งเห็นมกกัอนกอดอกอยู่ธาตุไฟธาตุลมธาตุาน้ำคะ่ะรู้สึกว่าเขาจะต้องเข้าหาคุณยังไงแล้วก็ค่อยๆดีกว่าอย่าผีผามเพราะคุณก็เป็นคนก็อยู่กับที่อยู่แล้วไม่ได้ไปไหนอย,อยู่แล้วอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่ามันต้องอยู่กับที่เนาะ มันต้องอยู่กับที่มันไม่ต้องผีผาม,มันไม่ต้องเร่งรีบหรือจะทําอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวถ้าใช่เราก็ไม่ต้องดิ้นรอนะไรมากเดี๋ยวมันก็ใช่เองแต่หน้าตาเขาพอคิดถึงคนอย่างเงี้ยเขาก็จะยิ้มใช่ไหมเออเขาก็จะยิ้มกอดอกดููเหมือนก็ยังมีมาดูอ่ะมา้าธุรกิจมาดักเกรงอะไรอย่างเงี้ยทางานเยอะคิดเยอะรับปัญหาคนอื่นไว้เยอะตลอดวันแต่ปัญหาคนเองอ่ะจะสั่นไม่ได้รอกเรื่องความรัก ถ้าไม่มีเหตุหรือปัจจัยให้เกิดเขาก็จะไม่ได้ค่อยได้รู้หรือปรับปรุงอะไรมากหลายๆครั้งที่คนก็ผิดใจเขาเขาก็จะเข้าใจแบบในส่วนที่เขาเข้าใจผิดอยู่หลายครั้งเหมือนกันแต่เขาก็ใช้ความนิ่งเนะี่ยเพื่อสยบปัญหาทุกอย่างเพราะเขาก็นั่งทบทวนว่าเออทุกปัญหานะ่มันเกิดจากตัวเขาเองทางนั้นคะ่ะ เกิดจากตัวเขาเองเกิดจากความรีบร้อนเกิดจากความเร่งรีบหรือเกิดจากความต้องการของเขาเองฉะนั้นแน่นอนค่ะพอมันเกิดปัญหาจากความต้องการของเขามันก็มีหลายมุมมองหรือหลายหลายอย่างเลยที่เขาอยากจะเปิดใจให้คุณได้รับรู้หรือให้คุณได้รับทราบรถึงสิ่งที่เป็นอยู่ณนะปัจจุบันเนี่ยเขารู้สึกว่าตัวเขาก็ยังคงรอคอยค้นหาอยากที่จะ ให้ใจที่ไม่อยู่ตรงเนี้ยให้กับคุณได้มากยิ่งขึ้นหรืออยากจะให้คุณรู้สึกถึงความในใจเขาคิดถึงมากค่ะคิดถึงมากแล้วก็อยากจะมีคําบางคําที่อยากจะพูดกับคุณบางคําไม่เคยได้พูดเลยแต่ในใจมันลึกซึ้งไปแล้วอะ่ะอยู่เดินไกลแต่ใจคิดถึงตอนนี้ว้าเวใจมากคิดถึงเนาะเออว้าเวใจแล้วก็คิดถึงต้องการ อย่าพูดอยาาคุยหรืออย่าเจราจาให้คุณได้รับทราบถึงในใจเขาบอกไดูเลว่าเขาเหนื่อยกับปัญหาบางปัญหานะคะกับปัญหาบางปัญหาแล้วก็บอกสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นอะไรก็แล้วแต่หรืออะไรที่มันสําคัญหรือทุกสิ่งที่ต้องการหรือเป็นอะไรเงี้ยมันก็อยากจะให้มันมีอะไรที่เติมเต็มกันกันมากๆหรือสิ่งที่มันต้องการใน คุณนะเขาเขารลคุณก็มีบางมงุมหรือมีบางสิ่งที่บางบางทีเขาก็มีความแอคทีฟกับตัวเขาเองมีความช่วยเียกว่าสิ่งที่มันมาเติมเต็มตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่มันเกี่ยวเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักที่ บางทีก็มีมุมต้องการมีต้องการมีมุมที่มันนักค้นหาหรือไม่ค้นหานี่คือคุณและเขาคะ่ะที่เจอกันหรือจอยกันตอนเนี้เป็นความรู้สึกของคนสองคนที่คิดถึงแล้วก็เขาคิดถึงคุณมากนะคุณเป็นคนที่มีพลังและอำนาจที่สามารถที่จะควบคุมความรู้สึกเขาได้ที่สามารถเข้าที่จะไปถึงใจเขาได้แล้วเขาก็รับรู้ว่าถ้าเขาไม่มีคุณเขาก็ต้องปวดใจหรือเขาก็ต้องเหนื่อยแน่เลย เพราะว่าคุณก็คือคนที่เขาเล็งคันสอนแล้วล่ะหรือเล็งเป้าหมายไว้แล้วบางครั้งอ่ะการที่เขาอยู่แดนไกลอ่ะมันก็เป็นอุปสรรคกับเขาเหมือนกันนะเขาก็รู้นะแล้วเขาก็เข้าใจในบทบาทหน้าที่นี้เขาเข้าใจว่าการที่เขาอยู่ไกลาการที่เขาไม่ได้เจอคุณหรือไม่ได้เปิดใจเปิดตัวกับคุณอ่ะมันก็ทําให้ความรู้สึกของเขาหรือสิ่งที่มันเป็นอ่ะมันมันไม่มีความสุขมันไม่โอเค มันเหนื่อยแล้วมันก็มีเรื่องท้อท้อในใจด้วยเขารู้ตัวดีค่ะไม่ใช่เขาไม่รู้แต่เพียงเพราะตัวเขาเองก็ยังคงค้นหาค้นคว้าในบางมุมหรือในบางสิ่งที่มันเป็นแบบแผนวิธีการการพูดการเจรจาการรอคอยการสิ้นสุดความหวังหรือสิ่งที่มันในอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะเจอคุณหรือจอยคุณเลีพราคุณเป็นคนที่ เหมือนสิ่งที่ทําให้เขารู้สึกเขาอยากเดินไปต่อหรือก้าวต่อเขาท้อใจทุกๆครั้งที่คิดถึงคุณเขาทนไม่ได้คนะ่ะถ้าไม่มีคนอยู่เคียงข้างเพราะการที่เขาได้เจออะไรปัญหาหรือบางอย่างนะมันเป็นพลังงานด้านบวกของคุณมันเป็นพลังงานด้านบวกของคุณคุณทําให้เขาคิดถึงหนักมากนะ เพราะตัวคุณนะทาให้เขาอยากมีความรักเพราะตัวคุณทําให้เขาตาสว่างมากขึ้นเพราะตัวคุณทําให้เขาอยากอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีอยากรู้อยากเห็นอยากเจออยากพบมันเป็นสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ดีมากที่คนคนหนึ่งต้องการที่จะเจอคนคนหนึ่งหรือจอยไปด้วยกันปัญหาหรืออุปสรรคที่มันเจอหรือสิ่งที่มันเจอนะตอนนี้คือเขาเขา,เขารู้ว่ามันคือการเรียนรู้ของ,ของสภาวะ บทบาทและหน้าที่คนเรามันมีหน้าที่ต่างกันแต่มีใจที่มันคล้ายๆกันมันก็คืออีกพารหนึ่งที่ที่มันเหมือนแบบถ้าเขาหยุดนิ่งได้หรือเขาเคลียร์ทุกอย่างได้อ่ะเขาก็สามารถที่จะอยู่กับคุณได้หรือสามารถที่จะดิวกับคุณได้เขารู้ว่าเป็นอย่างนั้นแต่บางทีเขาอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนหรือไม่ได้คุยกับคุณอะไรมากเพราะว่าตัวเขาก็ ยังคงเรียนรู้ยังคงค้นหายัยงคงมีแบบแผนของตัวเองมีระบบระเบียบแบบแผนหรือสิ่งที่มันอยู่ในใจเขาอ่ามันค่อนข้างเยอะฉะนั้นแน่นอนค่ะสิ่งที่มันอยู่ในใจเขาค่อนข้างเยอะมันก็รวมไปถึงพาร์ทของความความรู้สึกที่เขาอยากจะคุยอยากจะพูดอยากจะเจราจาอยากจะดีวให้คนได้รับทราบว่าบางทีเขาก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะเขาไม่ได้เป็นอะไรใดๆทั้งสิ้น ที่เขาเขาเขาอยากจะพูดหรือกันกองความรู้สึกตรงนี้ออกมาล่ะก็เพราะว่าเพียงพอเขายังอย่า,ยาที่จะคุยหรือ,อยังอยากที่จะเจรจากับคุณให้มันมากยิ่งขึ้นมากกว่านี้เพราะเขารู้ว่าถ้าตัวเขาแอคทีฟมากกว่านี้คุณก็จะแอคทีฟโฟกัสมาที่เขาโดยตรงฉะนั้นแน่นอนค่ะการที่โฟกัสโดยตรงหรือการที่ทําอะไรที่มันโดยตรงมันก็มีมันมันก็มีหลายอย่างที่เขาต้องปรับ ความคิดถึงของเขาอะมันไม่สามารถที่จะพูดออกมาได้แต่เขารู้ว่าเขาไนท์มากในออฟคือการที่จะหยิบยื่นความรักเร่งรีบอยากจะข้ามน้ํามาเลยถือวีซา่าถือพาสปอร์ตหรืออยากจะเหมือนเหมือนเป็นกาวใจอะเหมือนคุณก็เป็นยาชูกําลังเหมือนกันที่ทาให้เขารู้สึกว่าอยากที่จะทำอะไรเรื่อยๆอยากที่จะมีความสุขหรืออยากที่จะมีความรักเพราะพลังงาน Energy หรือพลังงานบวกหรือพลังงานความน่ารักสดใสของคุณมันเยอะ นะคะมันเยอะมันสามารถจับต้องได้หรือมันมีสัจจะของคำพูดของคุณนะคะแต่คุณก็เป็นคนแอบตรงเหมือนเขาเช่นกันแต่เป็นคนใจดีเป็นคนแอบตรงเป็นคนหน้าเบืง่งขี้น้อยใจนะคะเขาไม่สามารถน้อยใจคุณได้ถึงแม้เขาจะอยากทําคนที่มีอีกโก้หรือกำแพงคนเนี้ยเขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณมากนะแล้วเขาก็ต้องการที่จะพบเจอคุณ เขาต้องการที่จะคุยหรือดีวกับคุณให้เข้าใจในความรู้สึกของเขาเขาอยากเปิดใจอยากเปิดตัวอยากให้คุณได้รับรู้ว่าตัวเขาคิดถึงคุณมากนะเอาจริงๆตอนนี้เขาดีวกัคุณคุยกับคุณถึงแม้คุณจะรู้เพียงแค่สองคนแต่เขาก็อยากที่จะให้คุณได้รับทราบว่าจริงๆเขาคิดถึงคุณมากนะบางครั้งการทํางานของเขาการติดต่อสื่อสารของเขาจะค่อนข้างลําบากหน่อยหนึ่งกับคุณ ช่วงนี้เขาวรกวววาใจเยอะมากเพราะมีไพ่ดาบขึ้นเป็นไพ่อารมณ์ไพ่ปัญหาอุปสรรคติกดกับงานเขาด้วยติดกับความรักคือความรักของคุณกับเขาค่อนข้างจะ,จะมีอุปสรรคนะแล้วเขาก็ยึดดันมามีอุปสรรคเรื่องงานด้วยฉะนั้นอารมณ์เขาไม่ค่อยจอยเท่าไหร่คือเขาไม่เลือกที่จะอธิบายหรือพูดอะไรให้ใครฟังเขารู้สึกหมดหงุงิดใจตนนัวนี้เขารู้สึกว่าบางครั้งการอธิบายกับคนที่ไม่เข้าใจมันก็เปล่าประโยชน์ ถ้าจะคุยก็คุยกับคนที่รู้เรื่องและเข้าใจนะคะเข้าใจในพาร์ที่เป็นเขาเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นเข้าใจในบทบาทหนะ้าที่ที่เขาอยู่ณนะตอนนี้นะคะบอกได้เลยว่าพลังงานความน่านักความสดใสของเขาอะทําให้คุณใครเหงาได้ทําให้คุณใครทุกได้ดาบก็คืออารมณ์นะคะ ดาบก็คืออารมณ์คือคุณไม่ได้คาดหวังอะไรกับเขาเหรอกคะ่ะแต่ตัวเขาคาดหวังกับคุณคุณไม่ได้คาดหวังคุยเคยผิดหวังผิดพลาดจากความแบบมาคุณไม่ได้อยากจะจะเอาเขาเป็นเจ้าข้าเจ้าของแค่อยากให้รู้ว่าให้ให้รู้ได้ได้รับรู้ว่าคุณอยากมีเขาเป็นเพื่อนค่อยค่อศึกษาดูใจไปอย่เงี้ยนะคะ มันเหมือนแบบเร่งรีบไม่ได้เลยชีวิตเขาเขาต้องค่อยเป็นค่อยไปมันเหมือนเป็นดวงโชคชะตาด้วยการที่เขาจะมีคู่ครองหรือการที่เขาจะมีใครสักคนเข้ามาดีลเขาเนี่ยเขาต้องรู้สึกว่าเอ้ยมันโอเคแหละมันสัมผัสดได้มันดีมากๆแล้วเขาไม่ได้เร่งรีบหรือต้องการให้ใครเข้ามาแบบทําให้เขารู้สึกเหนื่อยใจหรือรู้สึกเป็นกังวลใจเขาต้องการคนที่จะเข้ามาดีลหรือมาทําให้เขามีมีพลังงานหรือมีบุบาท ของตัวเขาเองด้วยเขาไม่ได้ต้องการให้ใครเข้ามาดิวเพื่อที่จะเอาปัญหามาให้เขาจะคัดกรองคนที่เข้ามาและเขาจะต้องรู้หัวใจของเขาว่าต้องการอะไรหรือไม่ต้องการอะไรฉะนั้นแน่นอนค่ะการที่เขารู้ว่าเขาต้องการหรือไม่ต้องการอะไรมันก็รวมไปถึงาพาร์ทหรือไปรวมรวมไปถึงภาพที่มันเป็นเหมือนแบบความทรงจําทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ด้วยและเดือมูลเดือมูลก็คือดวงจนันทร์ ที่มันเป็นเหมือนแบบเป็นที่อะไรที่ตของแสงสว่างที่มันมีพลังงานของคนความใจดีความน่ารักความสดใสทั้งคุณและเขาอะ่ะมันเกิดขึน้นทั้งสองคนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างหรืออะไรที่มันเป็นคุณและเขาอะ่ะมันก็รวมไปถึงภาพรวมความรู้สึกดีๆหรือความทรงจำดีๆด,ด้วยเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ u e e n of p e n t a c ก <oughs> e s ก็คือเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะมี พลังงานของผู้หญิงที่ค่อนข้างทํางานเก่งรักสัตว์เลี้ยงรักเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็รวมพาไปถึงคุณด้วยเขามองว่าเป็นตรงนี้นะคะเป็นพลังงานภาพรวมที่ดีจังเลยเนาะเป็นพลังงานภาพรวมที่รู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณมากๆหนัมก,มาก,ม,ากมากเลยนะคุณเป็นคนที่ใจดีใจเย็นสุขขุมนุ่มดึกเข้าถึงง่ายไม่ได้มีความรับไม่ได้มีเลขกลเลขกลอะไรใดๆทั้งสิ้นไม่ได้มีอะไรที่มัน เก็บงาและซ่อนเลนเขาก็เลยรู้สึกว่าเออพอมันไม่ได้มีตรงเนี้ mm. เขาก็รู้สึกสบายใจสบายใจเนาะที่ได้คุยสบายใจที่ได้ได้เจรจาสบายใจที่ได้เปิดเปิดใจมากขึ้นเพราะเขาก็รู้ว่าไอสิ่งที่มันเป็นอยู่เนี่ยมันก็ต้องรอมันต้องมีมุมที่รอคอยมันต้องมีมุมที่เติมเต็มเข้าหากัน พีนเอาเพเทอร์เคลเป็นคนที่น่ารักสดใสอยู่แล้วแล้วก็เป็นเหมือนปีนความเป็นแม่เป็นมัมเป็นผู้นำเนี่ยคือในมุมมองที่เขาที่เขาต้องการที่จะสื่อสารหรือคอนแทคให้คนได้เข้าใจถึงอยู่ไกลแต่ใจคิดถึงใจว้าวุ่นถึงคุณแล้วเนี่ยตอนเนี้ยกินไม่ได้นอยไม่หลับหรอกแล้วก็คืนนี้จะนอนหลับหรือวะค่ำคืนเนี้ยจะนอนหลับไหม ห,หลับอะกระสับกระสายอยากมาเจอเดวิลคือความต้องการความทะเยอทะยานความที่มันเหมือนเนี่ยติดกับอันนี้ด้วยราชินีจันทร์เสน่ห์ของคุณมันแล้วยยนใจคนเกินเขาต้องการพบเจอคุณอนะ่ะเพราะคุณเป็นคนดีนะมีสาระมีประโยชน์หรือเวลาเขาเจอคุณอ่ะคุณก็จะรู้สึกว่าคุณให้ความรู้คุณให้ความสังขัยกับเขาคุณให้ใจเขาเยอะมากๆเขาต้องการที่จะเจอคุณในตอนนี้เลยนะหรือเขาแบบเหมือนแบบ เขาเขาปรึกษาเรื่องคุณหรือการที่จะคบคุณหรือเจอคนกับคนหลายหลายคนโดยเฉพาะเพื่อนสนิทของเขาหรือคนที่เขารู้สึกว่าไว้ใจหรือวางใจดีไม่ไดีไปดูหมอดูด้วยนะดูพระด,ดูหมอดูดูอะไรอย่างเงี้ยกับคู่ครองสายมูก็มานะแล้วก็คนที่อยู่ในความฝันคนที่อยู่ในจินตนาการเขาหรือความฝันของเขาหรือสิ่งที่มันเกิดก็คือตัวคุณเนาะพลังงานนี้เป็นพลังงานภาพรวมของคุณนะอ่า เป็นพลังงานความรักเป็นพลังงานภาพรวมเป็นพลังงานความน่ารักสดใสและเป็นพลังงานของคนที่จิตใจดีมากเป็นพลังงานของคนที่จิตใจดีมากเป็นพลังงานของคนที่ค่อนข้างที่จะรู้ถึงตัวตนจะรู้ถึงวิธีจะรู้ถึงสิ่งที่มันมันมีอะไรที่มันเยอะนะคะมันมีอะไรที่มันเยอะมันมีความสนุกสนานหรือเอ็นจอยกัน มากๆหรือสิ่งที่มันเป็นอยู่ตรงเนี้ยเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ขาดอะไรอะ่ะอืมเขาไม่ได้ขาดอะไรเขาต้องการความรักจริงๆเขาต้องการมอบความรักให้จริงๆหรือเขาต้องการที่จะบอกให้คุณได้รับรู้ว่าจริงๆเขารู้สึกคิดถึงความน่ารักสดใสของคุณแอมเพรสความอบอุ่นที่คุณมอบให้เขาหรือเขาต้องการจากคุณมันเป็นในรูปแบบแบบนี้เขาไม่เคยลืมคุณเลยแม้แต่วินาทีเดียวคุณอยู่ใน ความทรงจำของเขาหรืออยากจะเจอมากๆเขารอคอยที่จะเจอคนถ้ารอคอยที่จะเจอคนเราจะบอกรักคุณว่าเขารักคุณมากนะเขาคิดถึงคุณมากนะเขาต้องการเจอจริงๆเขานิ่งไปเขาเฉยไปก็เพราะว่าเขามีมีเขาเรียกว่าอะไรเขามีอุปสรรคหรือปัญหาอะไรอย่างเงี้ยที่ที่ต้องเจอ ตึงบางทีเขาอธิบายให้เราฟังไม่ได้อธิบายคุณฟังไม่ได้เลี่ยขับไพ่ดดบอุปสรรคแต่เขาก็ผ่านพ้นมันมา,มาละแต่ถึงเวลานะั้นเป็นเป็นถึงเวลาที่มีคู่ครองแล้วค่ะนะคะที่มีคู่ครองที่ต้องเจออะไรเงี้ยหรือต้องหมุนเวียนละไม่อยากจะขึ้นคันไม่อยากอยู่เป็นโซนละเจอคุณมันก็ดีดีกว่าไม่เจอใครนะคะความขี้เล่นขี้อ้อนของคุณอ่ะก็มีสักนี่แหละคือสิ่งที่มีสเสน่ห์แล้ว พอถึงเวลางานคุณก็จะเป็นคนอีกคนหนึ่งที่เป็นเป็นงานเป็นการมากๆเป็นคนที่มองการไกลนะคะเราก็เป็นคนที่คิดวิเคราะห์หรือสิ่งต่างๆที่มันดีมากๆหยิบยื่นความรักค่ะหรือหยิบยื่นความหวังดีหยิบยื่นใจหยิบยื่นความต้องการแล้วก็ก็จะไม่ไม่ไม,ไม,ไม่คิดกับหัวจะคิดหันหน้าไปเดินหน้าไปโฟกัส งานก็มีความสุขฮปปี้อะไรอย่างเงี้ยคะ่ะถ้ามีคุณอยู่ตรงนี้พลังงานนี้เป็นของคุณนะคะวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะรับพลังงานดีๆรับไม่เซต็ดีๆยิ้มรับพลังงานดีๆเชื่อว่าพลังงานเนี้ยจะช่วยตเติมกำลังใจให้กับคุณคุณทําให้เขาคิดถึงก็เรามันน่ารักอะ่ะเขาก็คิดถึงเราสิก็เราก็เป็นคนดีอย่างเงี้ยเขาก็คิดถึงคุณหยุดน่ารักไม่ได้นะอยู่เป็นคนดีไม่ได้เพราะมันเป็นสไตล์ของเราอยู่แล้วใช่ไหม โอเคค่ะขอให้ทุกท่านโชคด,ดีและมีความสุขนะคะบ๊ายบายค่ะเลิฟยูทุกท่านนะ